พุ่งอีก ทีพุ่งหนึ่ง
I be that young rapping dude, might just trap with you.
ทีกับเงาติ สวยแล้ว
Coming with the thunder, baby, might just clap your crew.
กูสวย แล้ว
I roll out in the morning light, whip that Harley bike, all black, I'm the party type, and it's on tonight.
ปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ เอ อ
I just stepped in no weapons, but my outfit will take your soul.
อย่าเกิด
See my presence impressive, got strippers slipping off of poles.
รวบสวย โอ้โห
I just whip, then I swerve.
ใหม่ Golden เติมเกม สามารถเติมเกมผ่านเว็บไซต์ golden termgame dot com ได้แล้ววันนี้ เติมได้เติมดีเติมไม่มีอั้น ปรับราคาใหม่สุดคุ้มยกแผง ในเว็บไซต์มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ แพ็คคูปอง เติมเข้าไวภายใน ห้า นาที และอย่าลืม แอดไลน์ แอด Golden Termgame และเพจ Golden Termgame เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารโปรโดนใจ ลดราคาสุดคุ้มขนาดนี้ อย่าพลาดกันนะครับ เล่นตัวเดิมๆ skin เดิมๆ แล้วรู้สึกเบื่อกำลังมองหา skin rare skin สวยๆ ต้องแอดมินต้น อย่าลืมมาแวะชมกันนะครับ เกือบไปแล้วว่ะเมื่อกี้ดีนะที่ผมมองจอทันน่ะ เกือบลืมอัดนะครับ คือผมอยากจะ stream ไปแล้วก็อัดคลิปไปด้วยได้มากเลยนะแบบทำไมวะ คอมผมเนี่ย ซื้อเป็นสิบล้าน stream ไปอัดคลิปไปไม่ได้ อัดปุ๊บกระตุกปั๊บ แล้วผมตั้งค่าผิดวะ เออสิบล้านกีบอ่ะ อืม ได้แค่นี้ก็บุญหัวมันละ สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ เกมนี้เราก็เล่น Murad ในตำแหน่งของ jungle แต่ไม่ใช่ skin ฟรีนะครับ skin ฟรีไม่มีปุ่ม skin นะ ใครบอก skin ฟรีนี่ผมตบปากฉีกเลยนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามนี่ไม่แน่นะ คงน่าจะเป็น skin ฟรีอะคีล่า แล้วก็ ลิเลน่า อันนี้บูลลี่นะ เฮ้ยบอกเลยว่าไอ้ตัวนี้โคตรโกง มันฮิวโคตรแรงอะตัดเลือดเลยอะชิ้นแรกอะฮิวได้ทั้งคนได้ทั้ง creep นะครับ ใครที่เข้ามาดูยังไม่กดไลค์ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ใครยังไม่ติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผม ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม ใครกดขอให้ร่ำขอให้รวย ขอให้ถูกหวยรางวัลที่หนึ่งร้อยล้านพันล้านนะครับ ใครอยากรวยรีบกดเลย เฮ้ย เกมเนี้ยถ้าผมดันจะขึ้นรองเท้ากัน เอ้ยรองเท้าลด cooldown อะผมว่าเล่นยากแน่เอารองเท้ากันซีซีมาเล่นก่อนละกันนะครับ เพราะว่าถ้าเรามี buff ฟ้าแล้วก็มี เอ่อ spear cooldown มันน่าจะเป็นประมาณจะเป็นเป็นสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับจาก buff ฟ้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ จริงเขาอาจจะเอา น่าจะเอาฉีมาเจอเจอ Murad นะ แต่ว่าเกมนี้ผมโยกมาป่าไง ให้เพื่อนเล่นมาจา offlane นะครับเกมนี้ กดกับคนดูเหมือนเดิมนะครับเกมนี้ผมกดมาตี้ห้าคน บอกเลยว่าตี้นี้โคตรโหดโคตรตึงโคตรอันตราย เล่น Murad ป่าก็ไม่ยากนะครับ ตัวเรา late game เราฟาร์มไปก่อนไม่ต้องรีบเนี่ยผมก็จะวน timing แบบนี้นะครับเวลาฟาร์ม ใครที่เพิ่งเล่นฟาร์มก็ดูผมไม่เป็นตัวอย่างได้เลยนะครับ พอฟาร์มเสร็จปุ๊บเราก็หาเดินมา gank เนี่ยนะ สับหรือสะกิดครับเนี่ย เฮียสับแทบไม่เข้า แต่เราไม่ต้องรีบครับ ฟาร์มไปเรื่อยครับไม่ carry ไม่ต้องเพื่อน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
กูเคเลนให้ละ นะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
<coughs> ขอโทษที่ว่าน้องชาย คือมันคือสัญชาตญาณไง เห็น creep ผมเอาหมดอะตอนเนี้ยแท็กทุก wave เน้นรวยนะครับแต่ถ้าเราจะ tag ทุก wave อะเราต้องแบกเพื่อนให้ได้ด้วยนะ ไม่ใช่ tag เพื่อนไปแล้วก็ทำอะไรไม่ได้นะครับ นี่เริ่มแรงว่ะเริ่มแรงว่ะถ้าผมสับไอ้หนึ่งตัวมันจะดูแรงแต่ว่าถ้ามันสับหลายตัวเนี่ยมันจะเบานะครับ เหมือนมันแชร์ damage อะ พุ่งหนึ่งทีพุ่งหนึ่งทีกลับเงาตีปั๊บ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 หัวแตก skin นี้มันเท่ดีว่ะมันเปิดให้เล่นฟรีถึงวันไหนวะ ฮะ แต่แต่ไม่ไม่ไม่ใช่ skin ฟรีนะครับ ไม่เชื่อดูได้นะ ทำไมผมรู้สึกว่าไอ้ skin เนี้ยเวลาสับมันดูเบาๆวะ เนี่ยมันดูสับเหมือนมันเหมือนไม่ค่อยมีแรงอะ กล้ามเนื้ออ่อนแรงเปล่าวะ อันนี้ไม่ได้บูลลี่เลยนะครับ แต่มัน มันมันเหมือนดูเบาอ่ะเสียงแม่งดูเบาอ่ะ โอ้ buff แดงกูหาย ขอบคุณมากเพื่อนที่ฟาร์มช่วยแล้วมันไม่ตีไปเลยวะ เอาให้สุดดิ เกมนี้ทีมเรามีกบนะครับยังไงก็ชนะ เนี่ยเวลาคนดูผมมาเล่นกบใน stream เนี่ย ยังไงก็ชนะ ตายเห็นไหมยังไงก็ชนะ กบตัวอย่างโกงอ่ะ โอ้โหเกือบ triple kill ไม่น่ารักพี่เลยว่ะ พระเอกขอโชว์หน่อยดิ จะเวทบูเขาก่อนนะครับตอนนี้พยายามถ้าฆ่ามันได้แล้วมันมีเอ่อ buff อะไรพวกนี้ก็พยายามไปฟาร์มไปตัด buff เขาก่อนนะครับค่อยกลับมาฟาร์มก็ได้นะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยเรามีเพื่อนช่วยตีอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วง และยิ่ง Murad เกิดต้นเกมนะ ฝั่งตรงข้ามนี่ยืนไม่อยู่อ่ะ สับทีหัวแตก เจอฮายาไม่ต้องเข้าสุดนะครับ ถ้าเรากลับเงาเนี่ย แล้วเราไม่มี skill อะไรเลยอ่ะ และฮายามันจะสวนนะครับ เล่น Murad ป่า เราไม่มี flicker อย่า skill มั่วซั่ว เนี่ยนะ เมื่อกี้ถ้าผมสับอะ skill อาจจะหมด แล้วผมจะโดนคีร่ารวบนะครับ ถ้าคิดว่าเราสับมันไม่ตายเมื่อกี้ก็เออ เอ็งเล่นผิดคนแล้ว ฝากด้วยเพื่อน อย่าทำให้พี่ผิดหวัง สวย โอ้ยตามสั่งว่ะ ที่นี้มันมาว่ะ เนี่ยรองเท้ากันซีซีอ่ะ ถ้าเรามี blue buff อ่ะ แล้วก็เรามีเอ่อ spear cooldown มันก็จะเป็นเท่าไหร่วะสามสิบห้าและถ้าผมได้โอมิอามา โอมิอาลด cooldown น่าจะสิบเปอร์เซ็นต์ก็ได้ประมาณอาจจะสลับรองเท้าได้นะครับ แต่ผมว่าไม่ไม่น่าจะจำเป็นอ่ะ เอารองเท้ากันซีซีอ่ะน่าจะดีสุดละเกมนี้ หรือใครจะเล่นเอ่อรองเท้าลด cooldown ก่อนก็ได้ครับ เน้นฟาร์มต้นเกมไม่ผิดเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวโดนฉี่ผักไง ชุดเดียวตายอ่ะ มับนี้เราขอละกันนะเพื่อน คีร่ามันไม่กล้ากับผมแล้วว่ะเฮ้ย สวยแล้ว กูสวยแล้ว เออโอ้โหเมื่อกี้ผมจะหล่ออยู่แล้วแม่งเอ้ย
ถูกส่งออกไป
ดู step ผมด้วยโคตรตึงอะเล่น Murad เนี่ยเราต้องมี blue นะครับ Murad ไม่มี blue ก็เหมือนงูไม่มีพิษนั่นแหละครับ ตามนั้นเลย เราไม่ต้องรีบครับผมเราฟาร์มไปเรื่อยๆนะแต่ว่าเราเจอทีมเป็นงานด้วยไง ที่นี้ชนะมากับผมประมาณสามเกมสุดจัดอะเนี่ยครับฟาร์มวนไปเรื่อยๆนะครับพยายามเล่นใจเย็นอะโอ้ยแต่ฝั่งมันปล่อย dark ล่างว่ะรับ dark ก่อนดิสกอร์ตอนนี้ไม่ได้ห่างมากนะครับแปดต่อหกประมาทไม่ได้ครับปั๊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 บแตกไปหนึ่งมันไม่มีตัวฮิวแล้วเพื่อนสวยโอ้โหมวยโชว์ว่ะเมื่อกี้ถ้าฆ่าลิเลียได้นี่สวยเลยนะครับอุ้ยจบได้เลยบอสนี่แต่ว่ามาจาไปรับล่างอยู่นะครับ มันมีใครไปด้านล่างเหรอวะผมจะไม่สับโดนฉี่ตรงๆนะถ้าผมพุ่งไปสับฉี่อ่ะมันน่าจะขัดผมได้เว้ยก็ผมก็จะเลี่ยงจากฉี่นะครับในเกมนี้พยายามสับตัวบางเนี่ย mage carry แล้วพวกเนี้ยครับ เราเจอตัวแก้ทางเราแค่ไม่ต้องไปเล่นกับมันแค่นั้นนะครับหรือว่าถ้าเล่นจะเล่นกับมันจริงๆก็รอเพื่อนมาเติมรอเพื่อนมาซ้อนอะไรเงี้ย เปิดแบบทีเผลออ่ะเฮ้ย สวยแล้ววะ โอ้กลับด่วนเลยเพื่อนมันมา <laughs> มันมาได้ไงวะโอ้โหมัวแต่โม้ ถอยด่วนเลย รอ Dark Slayer เฮ้ย อยากเกิดก็เปิดมาเลยเพื่อนว้าว skin ฟรีหรือเปล่าเราอ่ะ skin ฟรีมันจะมาเล่นกับ skin เติมได้ไงวะ โห damage มันต่างกันเว้ยเพื่อน เนี่ย skin เติม damage มันจะแรง skin ฟรี damage มันจะเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จี เอ็ม แม่งหลอกเอา skin มาเล่นฟรีไงไอ้พวกนี้ก็มาเล่นตาม damage มันจะเบาลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่คือนี่คือความลับนะที่ จี เอ็ม ไม่ได้บอกพวกคุณนะครับ ผมรู้ไง ชิวๆอ่ะ หกคิว มูลาดป่าก็โหดเหมือนกันนะครับเนี่ย ลีเลียสี่คิวอะ ต้องให้กบรวบอะ ต้องให้กบรวบห้าแล้วผมสับ รถเกาะ กบพี่ขอเลยไฟเดียว รวมห้าตัวแล้วผมพุ่งไปสับเมกาคิว ตามแผนที่เราวางไว้เลย ปล่อยไหนดีวะ อาจจะต้องปล่อยบนนะครับ สักตัวสักตัว รวบสวย โอ้โห อันตีไม่ต้องนะครับผม
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อุ้ยโหไถสวย สับยกตี้ เฮ้อ มาว่ะ โอ้ระยะไม่ถึงนะครับ กบมี flicker เปล่าวะ โอ้ยมันหลบทันว่ะ คีราจะตุย โอ้แล้วตัวรวบกูตายแล้วไงถอยดิเพื่อนรออะไรอะ ถอยได้ถอยนะ ตัวยแล้วว่ะ อืมมาดีเฮ้ย โอ้โหแม่งเอ้ยนิดเดียวอีกแล้วว่ามันเหลือไว้ทำไมวะ เสียดายว่ะโอ้เมื่อกี้ได้สักตัวนี้เท่เลยนะครับ อย่างที่บอกครับมูหลาดไม่มีบูก็เหมือนงูไม่มีพิษ
กำลังไป
คือเราก็จะประมาทไม่ได้นะ เกม อาร์ วี อะไรเกิดขึ้นได้นะครับ เนี่ยแหละ Dark Slayer จะเกิดแล้วเนี่ย วัดเลย วัดดวงวัดใจ Dark Slayer สิบห้าวิ เอ้ยสามสิบวิ รวบสวย โอ้โห คอมโบในฝัน โอ้แต่ผมได้แค่ double kill ว่ะ รวบสี่มีเกี้ยวเยสเค สวยเพื่อนสวย ฆ่าฆ่าฆ่ามันก่อนเดี๋ยวเพิ่งจบอย่าตีอย่าตีอย่าตี มาดี <laughs> มาดี ตีสดตีสด จี จี ครับผม ยกเครดิตให้กบเลยนะครับผมไฟเมื่อกี้รวบสี่คมคม โอ้ยอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่ผมชอบไอ้หน้านี้มันว่ะมันเท่ดีอ่ะ เออผม ขอถอนคำพูดนะที่บอกว่า solo rank ต้นซีซั่น ง่ายกว่า กดทีมอืมกูขอถอนคำพูดนะคือวันนั้นที่ผมโซโล่ชนะอาจจะเป็นดวงผมก็ได้ที่กดไปเจอทีมดีแล้วอีกสองสามวันมาแล้วผมกดโซโล่ ไม่อยากจะคิดสภาพนะ ขอถอนคำพูดนะครับ <laughs> ว่ากดทีมเหมือนเดิมแหละไอสัตว์ ดีสุดละ ก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเกมนี้ผมเล่นเป็นสายโอมีอาร์มนะครับหรือว่าจะเป็นสายดาบฟ้าก็ได้นะครับแต่ผมเลือกรองเท้ากันซีซีมาแล้วไงผมก็เลยไม่ได้ออกเอ่อ เอ่อดาบฟ้านะครับเน้นแบบพุ่งตีพุ่งตีแรงๆไปเลยนะครับหลายๆจังหวะที่เอ่อเห็นลิเลียมันเข้ามาหาบ้านแล้วผมพุ่งพุ่งตีอ่ะ สวนคมๆนะครับประมาณนี้เลยโอเคถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กับผมด้วยนะครับถ้าคลิปนี้มีคำหยาบมากจนเกินไปก็กราบขออภัยเพื่อนทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับใครอยากให้ผมทำคลิปตัวอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับไว้เราเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด subscribe